วันนี้พ่อบ้านพามาทำต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับนะครับ ของขมๆมาต้มจืดอร่อยมากครับ เดี๋ยวพ่อบ้านมีวิธีมาแนะนำว่าต้มจืดยังไงให้มันขมน้อย วัตถุดิบที่เราเตรียมก็มีตามนี้เลยครับ ก็จะมีมะระมีหมูสับนะครับ เครื่องอื่นก็มีตามที่ขึ้นไว้ให้ เริ่มต้นเลยเราจะมาตำสามเกลอก่อนนะครับ ก็จะมีพริกไทย แล้วก็รากผักชีกระเทียม ส่วนนี้เราจะเอาไว้สำหรับปรุงหมูนะครับ พอเราได้สามเกลอแล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงหมูเพื่อเราจะเอาไปยัดไส้มะระกันครับ เริ่มต้นจากหมูสับแล้วก็ใส่สามเกลอลงไปครับ เราจะปรุงรสเขาด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับ จากนั้นเราจะคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันเลยครับ ใช้มือคลุกเคล้าเลยนะครับ เพื่อให้เข้ากันทุกส่วน ไส้มะระของเราจะมีรสชาติที่อร่อยครับ วันนี้เราต้มใส่เห็ดหอม แล้วก็เกากี้ด้วยนะครับ เห็ดหอมเราก็ไปแช่น้ำให้นิ่มก่อน แล้วก็มาหั่นชิ้นพอคำเนี่ยครับ ใครจะหั่นเล็กหั่นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะครับ จากนั้นเราไปเตรียมมะระเลยครับ เราจะตัดมะระเป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไส้เขาออกครับ เราจะใช้ท่อนยาวประมาณนี้นะครับ พอเราตัดเป็นท่อนเรียบร้อย เราจะควักเอาไส้ข้างในเขาออกมีเมล็ด ส่วนนี้จะทำให้ขมมากครับ เราจะต้องเอาออกครับ หลังจากนั้นเราจะเอาไส้หมูที่เราปรุงไว้แล้วนะครับ มายัดข้างในนี้นะครับ เอาละ เราได้มะระเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาไส้เขาลงไปครับ ใครจะใส่มากใส่น้อยก็ตามสะดวกเลยนะครับ ตามปริมาณหมูที่เราต้องการเลยนะครับ วันนี้พ่อบ้านใช้หมูแค่200 กรัม ก็ยัดไปให้ครบครับ ตามจำนวนที่เรามี พอเราหมูใส่มะระเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราจะใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยครับ แทงทะลุจากมะระลงมาแบบนี้เพื่อเวลาเราตุ๋นไปนานๆเนี่ยไส้เขาจะได้ไม่หลุดออกมาครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปตั้งน้ำเพื่อต้มเลยครับ ก็จะใช้น้ำเปล่าอยู่ 1,500 ml นะครับ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ แล้วก็เอาเครื่องทุกอย่างเนี่ยใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะต้มเขาพร้อมกันเลยนะครับ โดยต้มด้วยไฟอ่อนๆนะครับ เราใส่เครื่องทุกอย่างเสร็จแล้วก็เปิดไฟครับ แล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เราจะต้มเขาเป็นเวลา 30 นาทีนับจากที่เขาเดือดนะครับ แล้วก็คอยดูเมื่อครบเวลาแล้วเราดูว่ามะระของเราเนี่ยเปื่อยพอหรือยังครับ ถ้าได้ที่แล้วก็เป็นอันใช้ได้เลยครับ แกงจืดของเราเราจะปรุงน้อยมากเลยนะครับ แล้วเราไม่ได้ไปคนอะไรเขา น้ำเขาจะใส ที่เห็นสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นน้ำจากเห็ดหอมกับเก๋ากี้นะครับ เนี่ยครับ จริงๆน้ำเขาใสมากเลย น้ำซุปของเรา มะระเนี่ย เราต้มแบบนี้ด้วยไฟอ่อนๆ ต้มนานๆเนี่ย จะทำให้เขาขมน้อย แต่ว่าไม่ขมเลยก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเขาคือมะระไม่ใช่แตงกวา มันก็ต้องมีขมบ้างนิดหน่อย แต่ว่าพ่อบ้านชอบครับ อร่อย เนี่ยครับเขาไม่ได้ขมมากหรอกครับ ขมแค่นิดหน่อยเอง ลองไปทำดูครับวิธีนี้ทำไม่ยากครับ อร่อยมาก เวลาพ่อบ้านไปทานข้าวก็จะชอบสั่งมาทานด้วย ลองทำดูนะครับ